ทำอะไร มาเลยไม่ต้องทำค่ะปะปะ ปะไม่เล่นนะคะ Don't play นะ โอเคไหม โอเคไป ไปเลย เข้าห้องเลย เข้าห้องเลย ดื้อเปล่า ดื้อเปล่า นาน นาน มีคนเอาน้ำมาเล่นน่ะ พอใจไม่ดูน้องเลยอ่ะ นะ ดูดิ